นี่คือวัดมหาธาตุนะครับ วรวิหาร นี่ นี่ เราจะพาไปดูไฮไลท์นะครับ วัดมหาธาตุ ตรงที่ว่ามีเศียรพระนะครับ โอ้ตรงนี้ นี่นะครับ เพื่อ พี่น้อง เราจะพามาดู ไฮไลท์นะครับ ให้ อยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ต้นโพใหญ่ ส่วนตรงนั้นนะครับที่ว่ามี เศียรพระนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ แดดร้อนนะครับวันนี้ โอ้ส่วนด้านหลัง ด้านนี้เราจะพาเข้าไปนะครับ สู่ พระวิหาร สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ อืมเสียดายเนาะ อืม สวยงามครับ